Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆ Mask Rider กด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำผลงานดีๆมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ First Guitar Toy Review PROGRISE KEY Zi-O นะครับ นี่ก็เป็น ลวดลายสีสันด้าน บนล่างนะครับ ก็จะพูดว่าคิงนะครับ
Zi-O's ability.
ก็เป็นเสียงตอนที่เข็มขัด หมุนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเล่นกับ Zero One Driver กันแล้วนะครับ
Zi-O's ability. Authorize.
PROGRISE.
Legendo celebrate. Rider timing Zi-O.
An honorable and kind demon king.
Rider timing
Impact.
นะครับ ราชาของเหล่ามาสไรเดอร์ก็ไม่รู้ใครเคารพมันตรงไหนนะครับ ก็เป็นเมโลดี้ตอนที่ Zi-O แปลงร่างนะครับ ตอนที่ว่าคาเมนไรดา Zi-O นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นกับ shotgun แล้วนะครับ ก็นี่นะครับ shotgun ครับเราก็ใส่ลงไปในร่องนี้แล้วนะครับ
PROGRISE key confirmed. Ready to utilize.
เสียงประสานกันดีมากเลยนะครับนี่
Rider timing Kaban shot. Full charge. Rider timing Kaban Buster.
ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Complete.